ามนะคะ คำถามแรกจากคุณอุไรค่ะ ขอถามค่ะ อาจารย์และพี่น้องจิตอาสาเหนื่อยไหมคะ ขนาดตัวเองเป็นผู้แค่ผู้รับฟังยังแอบหลับเลยกราบขอบพระคุณค่ะ กับความเมตตากราบสาธุค่ะ
อ้าวมันก็เหนื่อยบ้างไม่เหนื่อยบ้างนั่นแหละนะทำมากๆมันก็เหนื่อย <laughs> พักมันก็หายเหนื่อย สรุปแล้วทั้งเหนื่อยและไม่เหนื่อย ทำมากๆมันก็เหนื่อย นะพักมันก็หายเหนื่อยแต่เหนื่อยมันก็ไม่ใช่ทุกข์หรอก นะเหนื่อยมันก็คือเหนื่อยนะเหนื่อยมันไม่ใช่ทุกข์ใจ เหนื่อยมันก็ทุกข์กายทุกข์กายมันก็แค่ปลายเล็บ ทุกข์ใจมันเท่ากับดินทั้งแผ่นดิน ถ้าเรามีความยินดีในการทำรู้เพียรรู้พักยินดีในการทำยินดีในการพัก นะอย่างรู้เพียรรู้พักมันก็ ไม่ได้เหนื่อยใจอะไรนะ เอาผู้ฟังก็ยินดีฟังก็ฟังเหนื่อยก็พัก <laughs> นะมีแรงก็ฟังก็ทำอย่างนั้นแหละ นะ ก็เพียรพักไปเหมือนกันแหละนะ ถ้าอยากจะมีสุขภาพดีมีความสุขก็เพียรพักไปนะ ธรรมดาชีวิตก็ต้องเหนื่อยถ้าเหนื่อยก็ไม่ใช่ทุกข์ใจหรอกเหนื่อยมันก็เหนื่อยพักมันก็หายนะมีแรงก็ทำต่อ ถ้าเราเหนื่อย นะยัง เหนื่อยยังเบิกบานได้ นั่นแหละมันก็พอดี เหนื่อยยังเบิกบาน นะถ้า ทรมานจนเบิกบูดนะมันเกินพอดี เหนื่อยจนเบิกบูดเนี่ยมันเกินพอดีก็ไม่เอานะต้องเหนื่อยในขีดที่เบิกบานได้อย่าเอาเหนื่อยในขีดที่เบิกบูดไม่เข้าท่า <laughs> ได้หน่อยยังมีเหนื่อยยังมีชีวิตชีวา นะ เหนื่อยในขีดที่ยังมีชีวิตชีวาได้โอเคใช้ได้ นะแต่ถ้าจะยิ้มไม่ออกแล้วเนี่ยก็ควรจะพัก <laughs> นะไม่ว่าจะเป็นผู้ พูดผู้ฟังนะทั้งนั้นแหละนะ ก็ต้องรู้เพียรรู้พักให้พอเหมาะหรือผู้ที่ทำการงานใดๆ ก็เพียรพักให้พอเหมาะ อ้าวเชิญท่านต่อไป